วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะ อันนี้คือเราลงกันแดดแล้วเรียบร้อย ต่อไป ก็เดี๋ยวจะลง cushion ก่อนเลย อันนี้ใช้เป็นไม่ค่อยติดทนอะมันเยิ้มอยู่นะ เพราะเป็นคนหน้ามันมาก ว้าวตอนนี้เรามา อยู่กันที่พัทยานะคะ แล้วเราก็จะบิวเพิ่มที่ใต้ตาเพราะว่าใต้ตาโหลแบบดำมากนี่ตื่น ตีสี่ห้าสิบ คือแบบ แล้วแดดแรงมากหน้าผากดำเลยดูดิ เพราะวันนี้ไปปีนเขามาไป hiking ค่ะ ที่ไม่ได้อยากไฮ นี่ก็คือผิวสวยมาก แล้วก็ต่อไปจะลงเป็น คิ้วของ Cathy Doll อันนี้เป็นสีอะไรอะสี light chocolate จริงๆใช้แบบฝุ่นใช่ไหมแต่นี้เปลี่ยนมาใช้แบบนี้แล้วเพราะว่ามันพกง่ายดีแบบไม่ต้องพกแปรงด้วยแบบตัวเดียวจบ เขียนตามทรงไปเลย ในกล้องคือผิวสวยมากเลยอะ เขียนไม่ต้องเข้มมากเพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบเขียนคิ้วเข้ม คิ้วเสร็จแล้วแล้วเราก็จะลงเป็นเป็นครีมบลัชของตัวนี้ อันนี้คือแบบซื้อมาแบบถูกๆเลยอะ ต่อไปเราจะทำอายไลเนอร์แบบแบบฝุ่นอะ ไปเอา cotton bud แป๊บ แล้วเราก็จะใช้ อันนี้ปัดคิ้ว พอเป็นพิธี อันนี้คืออะไรนะที่เราได้ เขียนไม่สวยเลย ไม่ได้เขียนนานมาก ขอจัดการตรงนี้ก่อนมันเป็นปื้นๆ มันไม่เท่ากัน ทาลิปอะไรดีเนี่ยแดงแบบนี้ ซึ่งชอบมาก เดี๋ยวลงเป็นพื้นปากไปก่อน นี่ อืม เราทากันเกินนะคะ ทานิดหน่อย แล้วก็ จะใช้เป็นวิงวิงอ่ะ นี่ไหนวะ จะใช้เป็นวิงวิงแบบนี้ มาทาที่ตาแล้วกัน อืม อืม ปัดแก้มเพิ่มด้วยสีนี้นิดนึง แต่ว่าชอบความฉ่ำก็เลยจะความจบ ใช้เป็นสีนี้ สีอะไรก็ไม่รู้อะ ทาให้มันเข้มขึ้นนิดนึง อ่า แล้วก็ทาเกินออกมา ด้วย เสร็จแล้วไหม และนี่คือ complete look ของเรา จากการแต่งหน้าเมื่อกี้นะคะ เลิศสุดๆ